ใน EP นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีการที่จะใช้เครื่องมือ Content Aware Fill นะคะสำหรับการลบวัตถุหรือว่าบุคคลออกจากวิดีโอของเรานะคะ สมมติว่าเรามีวิดีโอนะคะแล้วเราต้องการที่จะลบวัตถุในวิดีโอออกนะคะ มาดูกันนะคะว่าใน After Effects เนี่ยทำแบบไหนนะคะ หรือจะเป็นคนก็ได้นะคะวิดีโอที่เราถ่ายมาแต่ว่าเราอยากที่จะลบคนออกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะ โดยการที่เราจะลบรถนะคะ1คันออกจากถนนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เราเปิด After Effects ขึ้นมานะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำเข้านะคะ ไฟล์ที่เราต้องการที่จะลบนะคะ สามารถที่จะดับเบิลคลิกนะคะที่โครงการนะคะที่ว่างตรงนี้ หรือว่าจะกด Ctrl บวก I ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะคะสำหรับ Windows นะคะคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ มันจะเปิดเข้ามานะคะ ให้เราเลือกนะคะสำหรับไฟล์นะคะของเราต่างๆ ที่ต้องการที่จะนำเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นไฟล์รถของเรานะคะ จากนั้นก็กด Import เข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้เรามีไฟล์รถของเราเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างนะคะองค์ประกอบจากการตั้งค่าวิดีโอนะคะ โดยที่เราเลือกที่วิดีโอของเรา แล้วก็คลิกไอคอนนี้นะคะตรงนี้นะคะ คลิกไอคอนนี้ได้เลย 1 ครั้งแบบนี้นะคะ ปรับคลิปของเรานะคะเป็น 1920 คูณ 1080 แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นกดโอเคไปนะคะแบบนี้นะคะ มันก็จะสร้างหน้านี้ขึ้นมานะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้คลิปของเรานะคะ ขึ้นไปนะคะ เก็บไว้ด้านบนนะคะ แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาคลิปของเราเนี่ยลงมาที่ไทม์ไลน์ด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะซึ่งตอนนี้นะคะคลิปของเราเนี่ยมันอยู่ในหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะหรือว่าลอง play ดูนะคะ ด้านบนนะคะ ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเลือกซีนของเราก่อนนะคะ ซีนที่ต้องการลบนะคะ เราอาจจะเลือกซีนไว้ประมาณนี้ก็พอนะคะเดี๋ยวเราเลือกซีนของเราก่อนนะคะ เราต้องการจะลบรถคันนี้ประมาณไหนนะคะ เอาประมาณนี้ก็พอนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเลื่อนไทม์ไลน์ของเราเข้ามานะคะ ด้านบนตรงนี้ให้มันอยู่ประมาณนี้นะคะจากนั้นเดี๋ยวเราคลิกที่ไทม์ไลน์ของเราด้านบนนะคะ แล้วก็คลิกขวานะคะ มันจะมีตัวเลือกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราเลือกเป็นตัวนี้นะคะ เราจะคลิกตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะปรับนะคะ ลดพื้นที่ในการที่เราจะ render นะคะ เราจะ render แค่ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ไม่ได้ render หมด แล้วก็ไม่ได้ทำทุกส่วนนะคะ ถ้าเราเลือกส่วนเนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือกแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราคลิกตรงนี้ไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราลองกดเล่นดูนะคะ มันจะเป็นเฉพาะส่วนที่เราเลือกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่เราเลือกเข้ามานะคะ โดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะยาวกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราทำงานแค่ในส่วนนี้ก็พอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตัดรถคันนี้ออกจากถนนนะคะ ซึ่งเราจะเอาแค่วิวนะคะ สมมติว่าเราต้องการที่จะตัดรถคันนี้นะคะ ออกจากวิดีโอของเราแบบนี้นะคะค่ะสิ่งแรกนะคะที่เราจะทำนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะสร้างมาร์กนะคะขึ้นมาเพื่อที่จะเลือกตำแหน่งของรถของเรานะคะ หรือว่าเป็นตำแหน่งนะคะที่เราต้องการที่จะตัดออกจากในคลิปของเรานะคะ เดี๋ยวซูมขึ้นมานิดนึงนะคะ ซึ่งวิธีที่จะทำแบบนี้ก็มีหลายวิธีนะคะ วิธีที่1นะคะก็คือเราสามารถที่จะสร้างมาร์กนะคะ แล้วก็ขยับมาร์กด้วยตัวเองได้นะคะ แล้วก็วิธีที่2นะคะจะเป็น track mask นะคะเดี๋ยวเราจะทำมาร์กด้วยตัวเองนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เดี๋ยวเราเลือกที่ตัวนี้นะคะ Pen Tool นะคะ จะใช้สำหรับสร้างมาร์กของเรานะคะ จากนั้นเดี๋ยวเส้นไทม์ไลน์เนี่ยเรามาไว้ที่จุดเริ่มต้นของเราก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้จะเห็นว่ารถของเราเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องการที่จะตัดออกนะคะ จากในคลิป เดี๋ยวเราซูมเข้าไปนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วก็ เราจะทำมาร์กนะคะ crop รถของเรานะคะ โดยที่เราดูด้วยนะคะว่าเงาเนี่ยมันอยู่ประมาณไหนนะคะ การที่เราจะสร้างมาร์กเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างมาร์กให้มันใกล้รถเกินไปหรือว่าไกลเกินไปนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เกิดปัญหาภายหลังนะคะ มันจะต้องสร้างมาร์กที่พอดีนะคะเดี๋ยวเราลองสร้างไปนะคะ เอาไว้ประมาณนี้ละกัน ปึ๊บ แล้วก็ลากไปนะคะ เหมือนกับเราใช้ Erase เลยนะคะ ส่วนของเงาเนี่ยเราเอาไว้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งมาร์กเนี่ยมันก็ปรับงอได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ มาร์กของเรานะคะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูที่ไทม์ไลน์ของเราด้านล่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราคลิกลงมานะคะ มันจะมีมาร์กอยู่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราคลิกมาร์กลงมานะคะ เราจะเห็นว่าเราจะมีมาร์ก1เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ ซึ่ง มาร์กนะคะ มันจะสามารถที่จะกำหนดด้วยตัวเองนะคะ หรือว่าสามารถที่จะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ให้มันติดตามวัตถุที่เราเลือกก็ได้นะคะ แต่ว่า EP นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะกำหนดเองนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราคลิกลงมาอีกนะคะ เราก็มาดูตัวนี้นะคะ ด้านบน เดี๋ยวเราจะสร้าง keyframe นะคะ ที่จุดนี้นะคะ จุดแรกของเรานะคะ เดี๋ยวเราคลิกไปเดี๋ยวเรากดสร้าง keyframe ตรงนี้ได้เลยนะคะ คลิกไปนะคะ จะเห็นว่า keyframe อยู่ที่จุดที่1เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือจุดนี้นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะขยับไปที่ 10 เฟรมนะคะ ก็เลื่อนนะคะ ตรงนี้ของเราเนี่ยมาที่ 10 เฟรมแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะปรับมาร์คของเรานะคะ ปรับให้มันอยู่ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะสร้าง keyframe ให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราปรับไปอีกสัก 20 นะคะ แล้วก็ เลื่อนมาร์คของเราเหมือนเดิมนะคะ โดยที่เรา double click นะคะ แล้วเราสามารถที่จะเลือกมาร์คของเราได้นะคะ แบบนี้ ให้มันอยู่ในลักษณะที่พอดีนะคะ แบบนี้เงานะคะ ลองดูแล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ กระจกในฝั่งนี้นะคะประมาณนี้นะคะสร้าง keyframe อัตโนมัติเรียบร้อย จากนั้นไปที่ 1 นาทีตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกนะคะ แล้วก็ double click นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเลื่อนนะคะ เลื่อนแบบนี้เหมือนเดิมปุ๊บนะคะ จากนั้นนะคะก็ ขยับไปอีกนะคะ สัก 10 นะคะ ประมาณนี้แล้วก็เลือกเหมือนเดิมนะคะ double click นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ให้มัน crop ประมาณนี้ อันนี้อาจจะดึงได้นะคะ ดึงขยายได้ ถ้ามันแบบว่าใกล้เกินไปเราก็ดึงจุดนี้ได้นะคะ จุดต่างๆ คลิกที่จุดนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนจุดออกมาแบบนี้ ให้มันไม่กิน รถของเราเกินไปนะคะเอาไว้ประมาณนี้ ถ้ามันใกล้รถเราเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ลองปรับดูนะคะ แล้วก็ไปที่ 20 นะคะ double click นะคะ ที่จุดบนแบบนี้แล้วก็เลื่อนลงมา ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ไปที่ 2 นะคะ แล้วก็ เลื่อนเหมือนเดิม ขยายนิดนึงนะคะ ให้มันไม่ใกล้เกิน แล้วก็ไปที่ 10 ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เลื่อนนะคะ เลื่อน ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะขยายมาให้เห็นชัดนะคะ แบบนี้ ซูมเข้ามาก็ได้นะคะ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ ครอปเรียบร้อย อันนี้ด้านบนอาจจะ ปรับนิดนึง แล้วก็ต่อไปนะคะ มาที่ 20ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ 3 นะคะ 3 นาที เลื่อนเงา ก็อันนี้ จากนั้นก็ 10 นะคะ เดี๋ยวเราทำไปจนสุดเลยนะคะ ที่เราเลือกไว้นะคะ อันนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราลองเลื่อนดูนะคะ อันนี้เนี่ย มันติดตามรถของเรานะคะ เดี๋ยวเราดูตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ ย่อนะคะ ให้ดูว่ามันติดตามรถของเราแบบไหน นาทีแรกนะคะ แล้วก็ค่อยดูนะคะ ถ้ามันกินรถของเราเนี่ย เราค่อยปรับนะคะ จะเห็นว่ามันก็จะติดตามประมาณนี้ ปึ๊บ เรียบร้อยนะคะ เราสร้าง มาร์คของเรานะคะ ในส่วนที่เราอยากจะตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเลือกเป็นอันนี้ก่อนนะคะสำหรับเคลื่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะมาร์คของเรานะคะ จากนั้นเรามาดูด้านหลังนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ คลิกไปได้เลยนะคะปุ๊บแบบนี้นะคะ จะเห็นว่ามันลบออกนะคะ จากวิดีโอของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยจุดที่เราเลือกไว้นะคะ ตอนนี้มันเป็นสีดำๆนะคะ ซึ่งเราจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ ให้มันเป็นเหมือนให้เห็นว่าเป็นพื้นหลังใสๆนะคะ แบบนี้ มันก็จะกลายเป็นเหมือนพื้นหลังใส แต่ถ้าเราติ๊กไปนะคะ มันจะเป็นพื้นดำ ซึ่งมันจะเป็นการแสดงผล ให้เราเห็นด้านหลังเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราติ๊กไปก็ได้นะคะ จะเห็นว่าเราตัดออกไปนะคะสำหรับ คลิปของเรานะคะจากนั้นเดี๋ยวเรานะคะลงมานะคะ ตัวที่2ตรงนี้นะคะ จาก Mark 1 ของเรานะคะ มาดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะคะ เป็นการเพิ่มขอบนะคะสำหรับการที่เราตัดไปแล้วเนี่ย ให้มันนุ่มขึ้นนะคะ ให้มันไม่หลอกตานะคะ ถ้ามันแบบว่าตัดแบบนี้แล้วเราไม่เพิ่มขอบเนี่ย มันอาจจะเห็นว่ามันเป็นการตัดแบบคมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเพิ่มขอบนิดนึงตรงนี้นะคะ สักประมาณ 3.0 นะคะ เลื่อนไปนะคะ สัก 3 ก็พอนะคะ แบบนี้ ก็จะทำให้ขอบเนี่ยมันนุ่มขึ้นนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะเลือก Content Aware นะคะ เครื่องมือที่เราสามารถที่จะเติมส่วนที่เราตัดไปได้นะคะซึ่ง Content Aware นะคะ ส่วนมากแล้วมันจะไม่ได้มีแถบอะไรขึ้นใน After Effects นะคะ เราสามารถที่จะเลือกเครื่องมือของ Content Aware นะคะ ที่ Windows ตรงนี้ได้นะคะ คลิกลงมานะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาจะเห็น Content Aware Fill นะคะ ตรงนี้เราคลิกไปได้เลยนะคะ เมื่อเราคลิกนะคะ จะเห็นว่าจะมีแผงตรงนี้นะคะ เพิ่มเติมให้เราได้ตั้งค่านะคะ เป็นแผงข้อมูลนะคะสำหรับการเติมนะคะ ซึ่งด้านบนตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มหรือว่าขยายมาร์คของเราได้นะคะ แล้วก็มาดูนะคะ ตัวที่2ตรงนี้นะคะ สามารถคลิกเลือกได้นะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ปึ๊บแบบนี้มันจะมี Object Surface นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะซึ่ง Object นะคะ มันจะเป็นการเติมความโปร่งใสพื้นหลัง โดยแยกพิกเซลที่อยู่ติดกันนะคะ จากนั้น Surface นะคะ ด้านล่างตรงนี้มันคือพื้นผิวที่ใช้กับพื้นผิวคงที่แล้วก็เรียบนะคะสำหรับ Surface นะคะ แล้วก็ตัว Blend นะคะ มันคือการเพิ่ม Mask Blend นะคะ พิกเซลที่อยู่ติดกันของเส้นขอบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น Object นะคะ ตัวบน จากนั้นด้านล่างตรงนี้นะคะ เราเลือกเป็น Work Area แบบนี้นะคะ เป็นการเลือกพื้นที่ของเรานะคะ แล้วก็วิธีการใช้เครื่องมือนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ เรากด Generate นะคะ Fill Layer ตรงนี้ได้เลยนะคะ คลิกไปนะคะ แล้วมันก็จะวิเคราะห์ให้เรานะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้มันกำลังวิเคราะห์ให้เรา และมันก็จะสร้างนะคะ การเติมพื้นที่ตรงนี้ให้เราอัตโนมัตินะคะ หลังจากวิเคราะห์เสร็จนะคะ เรารอสักครู่นะคะ เมื่อเรากดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามากดที่ตัวนี้ของเรานะคะ คอมหนึ่งนะคะ ตรงนี้ดับเบิลคลิกเข้ามานะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะคะ รถของเราเนี่ยมันหายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองกดเล่นดูนะคะ จาก Preview ด้านบนตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จะเห็นว่า คลิปของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นคลิปเปล่าๆนะคะ ที่รถเนี่ยหายไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราก็สามารถที่จะตัดนะคะ วัตถุของเราออกจากวิดีโอได้แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะอาจจะเห็นรอยนิดหน่อยนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ มันก็จะเนียนขึ้นนะคะ ลองเลื่อนดูนะคะ อันนี้ก็ถ้า ดูผ่านๆแบบนี้เนี่ยก็เห็นว่ามันเนียนแล้วนะคะ มันแทนที่รถของเรานะคะ ด้วยถนนเรียบร้อยนะคะ ซึ่งเอฟเฟกต์ตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะคะ ลองเล่นกันดูนะคะสำหรับ ใครที่อยากที่จะตัดวัตถุนะคะ ออกจากวิดีโอของเรานะคะ สามารถ ใช้วิธีนี้ได้นะคะ ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ไม่กี่ขั้นตอนเราสามารถตัด สิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะ ในวิดีโอของเราได้เลยแบบนี้นะคะ Donovan ART CG นะคะ เราจะสร้างคอนเทนต์สาระการเรียนรู้และเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้ตลอด ถ้าคุณชื่นชอบนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หากใครที่สนใจความรู้เฉพาะด้านเพิ่มเติมนะคะ ในด้านศิลปะและการสร้างรายได้นะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปอีกระดับหนึ่ง เพราะโลกของเราตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเร็วมากนะคะ ไม่สายเกินไปที่คุณจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าลงคอร์สเรียนเพิ่มเติมนะคะ เพราะการลงทุนกับตัวเองเนี่ยจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าการลงทุนใดๆในโลกนี้นะคะ ถ้าคุณรักสิ่งไหนก็เริ่มทำสิ่งนั้นได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ผลิตผลงานของคุณออกมาให้ทุกคนได้เห็น ทางเราเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ